ดึงบิดามารดา
อันนี้มาทำอะไรครับ
มาซ้อมมวย
ครับ
สวัสดีครับ กลิ่นอะไรหอมหอมนะกลิ่นอะไรหอม
มือครับผมประสานที่หน้าอกพนมมือ อ้าขาออกดึงบิดามารดา พร้อมกันนะครับขึ้นนะครับขึ้นพร้อมกันกราบสองขยมตัวเลยครับมือติดกระอกกราบสองบิดามารดาครูบาอาจารย์ครับผมกราบสอง กราบสามครับผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพ เอื้อมไปทางซ้ายครับผมหันไปทางซ้าย เอื้อมมือไปข้างหลัง เอื้อมมือไปข้างหลัง กรอบพระแม่ธรณีกรอบดินขึ้นมาไว้ที่หน้าอก ไว้ที่หน้าอก ถวายบังคมแด่องค์พระมหากษัตริย์ยืดแขนนะครับแล้วกลับไว้ที่หน้าอก หันไปทางขวา กรอบพระแม่ธรณี ไว้ที่หน้าอกถวายบังคมแด่องค์พระมหากษัตริย์ ยืดกลับไปครับผมอันที่สามครับผมเหมือนเดิมล้อตัวไปข้างหน้ากรอบพระแม่ธรณีขึ้นมาไว้ที่หน้าอกถวายบังคม แล้วก็ตั้งเข่าซ้ายฟับ โลตัวไปข้างหน้าหนึ่งจึ๊บ กระดกขาให้ได้กระดึบกระดึบ มือไปข้างหลังครับผม ยื่นมือมา เอามือซ้ายไว้ตรงนี้ เอามือขวาสอดสร้อยมาลา สามครั้งครับเอาแขนขวาตั้งไว้ที่แขน หันมือออกไปข้างนอก ช้างชูงวงครับนี่คือช้างนี่งวงช้างนะครับช้างชูงวงแล้วก็ม้วนมือ นั่งลง ท่าที่สองนะครับผมโน้มตัวไปข้างหน้า มือไว้ข้างหลัง หนุมานไต่เมฆนะครับม้วนไปม้วนไปเรื่อยๆม้วนขึ้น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 แล้วก็เป็นหนุมานแหวกเมฆแหวกเมฆออกไปนะครับเมฆมันบังตาเราขึ้นมายืน ย่ำเท้าผมขาซ้ายอยู่หน้าเยี่ยมมากไอเติมเต็มเยี่ยมเลย ดูนะครับย่ำต่อไปหยุดก้าวขาขวาไปข้างหน้ายกขาขวาไว้ครับแล้วก็ลง แล้วย่ำย่ำยกขาซ้าย ครับลง เอาลงครับผม หยิบธนูขึ้นมา นี่ครับท่านี้พระรามแผงศรหยิบธนูขึ้นมา ยื่นไปข้างหน้า หยิบลูกศร ล่อตัวลง แล้วชักธนูนะครับพร้อมกับยกขาขวาปุ๊บ ควงหนึ่งสองเอามาใส่แล้วเล็งแล้วยิง แล้วก็เอามือซ้ายเท้าเอว เอามือขวาป้องหน้าก้าวหน้า ย่ำเท้า ย่ำเท้าปั่นมวยนะครับก้าวขาซ้ายข้างหน้า โอเคหันหลังกลับมาปุ๊บ เอาขาชิดกัน มือพนม ให้ดูคาถาผมนะ ผมจะกินอันดากันเลยคนแรก เอาไม่ดีตายแขกเนี่ยเต็ม จะกินเลยลูกแก จะกินลูกแก เฮ้ย ไอ เดี๋ยวมาขาหนูเดินดิดูขากูดิทำตามนะครับยกขา ยกด้วย ยกเท้าเดิน แกว่งมือนะครับปาดมวย เดินไปข้างหน้านะครับเดินไปข้างหน้าเดินเป็นจังหวะนะครับแกว่งมือด้วยเดียวมาแกว่งมือด้วยครับเดียวมามึงฟังกูเนี่ย แกว่งมือด้วยครับดูมือผมแกว่งดิ แกว่งมือด้วยนะครับเดี๋ยวมา ครั้งที่สองครั้งที่สามผมเตะนะครับ พูดจริงๆนะแกว่งมือข้างหน้า เหลือคนเดียว ต่อย เฮ้ย ต่อย อยู่ข้างหน้าเดินมาเดินมาต่อไปนะครับง่ายๆลูกนี้ พอเราโจมตีข้างบนเสร็จแล้วเราต้องมาโจมตีข้างล่างนะครับลูกนี้ เข้านะครับแทง แทง ให้โดนครับให้โดนแรงแทง โอ้โห ผ่านไปอยู่สีแดง แทง ไม่จับต้องโดนกลางเป้านะครับโดนตรงจุดนี้นะครับแทง ไม่สำคัญนะครับแทง แทงเข่าขวาครับผมเอาใหม่พลาดจบอยู่คนเดียวเว้ยแทงให้มันดูหน่อยดิหันตัวมาแทง โอ้โหแทง แทง โอ้โหสามทีติดแทง แทง แทง ผ่าน แทง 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 เมื่อผ่านเวลาแทงอย่าลืมพับปลายเท้านะครับแทง ผ่านเอาแล้วเว้ย เอาแล้วเว้ย
ไปที่สีแดง
แทง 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 ผ่าน แทง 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 ผ่านเอาแล้วผ่านแล้ว
เท่ากัน เท่ากันอีกแล้ว
เฮ้ยมาอยู่ตรงนี้เว้ย ไอ้นี่ไกลสุดไว้อยู่หน้าไว้อยู่หน้าไว้ ไกลกว่า เฮ้ยโอ้ ไปละ อุ้ยอุ้ย โอ้โห มาอยู่นี่ครับผมจับไอ้เติร์ตามเตะไกลอยู่นะครับ ตามมองสอบไปต่อย 2 1 2 1 ซ้ายก่อนดิ ต่อย 2 2 เอ็ดไป เอาใหม่ต่อย เตะ ไม่นะครับตามมองข้อสอบนะครับตามมองข้อสอบหูฟังต่อย1 คะแนนเอาเลยเว้ยมันเร็วเว้ยเตะ2 คะแนนให้มันเร็วเว้ยนี่เว้ย เดี๋ยวมาช้าเดี๋ยวเข้าไปใกล้เลยดิ ต่อย เตะ ต่อย เตะ เตะ ฟัน แทง เตะ10 ทีนั่งลงไป ไม่เล่นของ ท้าทายท้าทายระบบท้าทายระบบ ให้3 ครั้งไอ้ตัวตาย ท้าทายระบบเหรอ ท้าทายระบบไหม จริงป่ะเอาอย่างนี้ท้าทายเหรอ ต่อไปนะครับ ไอ้ขี้โกง ไอ้ขี้ ไปจับไป เรียบร้อย เรียบร้อยจับไป ไป เฮ้ยอย่า ต่อไปครับ เชียร์ นอนลงครับผมกล้ามท้อง ดูครับเซ็กซิอัพคิวดีๆ ให้เสร็จทีหลังนะครับเอาไปเอาไป เอาไป หยุด อีคิวหาเจ้าบอลใส่ตัวนะครับแรงๆอย่างนี้นะครับ ใครทำช้าซวยนะครับไอ้พวกขี้เกียจนะครับจะโดนอย่างนี้นะครับ เอามือจับเข่าไว้ ขึ้นไป20 ครั้ง1 2 3ไป
ช่วยกันไปช่วยกันไปช่วยกัน แล้วไปหลอกล่อหลอกล่อ หนีมากัน
ขึ้นไปนั่งบนนู้นยืน
ขึ้นเร็วขึ้นเร็ว
เอาขา ลงพื้น เอา พอ นั่งลงมาข้างล่างครับผม ลงมาข้างล่างครับ
เมื่อกี้ผมก็ตายอยู่ตรงนี้
อันสุดท้าย2 3 4ไอ้พวกตูดโด่งจะโดนก่อนนะครับ5ไอ้ตูดโด่งจะโดนนะครับ6 7 8 9 10อีก10 ทีนะครับ5 6กลับบ้านได้เลยนะครับใครเสร็จแล้วกลับบ้านได้เลย3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13ยืนดีๆ14 15 16อย่ากุ้งไข่17 8กางมือไว้19 20โอ้โหใช้ได้เว้ยผ่าน1 2เฮ้ยอย่าไปอยู่ข้างหลังเขาเดี๋ยวเขาเติมหัว5 6 7ได้8 9 10 กางมือไว้11 12เยี่ยมมาก13ตรงตัวดี5 6 7 8เฮ้ย9 20โอ้โห เยี่ยมเว้ย ได้หลาม ไป